ยี่ห้อพิธีกรอารมณ์ดีอย่างเสนาหอยเนี่ย ให้ทำอะไรฮีก็จะดูทุกอย่างนะคะ ล่าสุดก็ต้องมาแต่งตัวรัดติ้วทาหน้าทาตัวสีทองทอง เป็นสฟิงซ์เฝ้าสมบัติในรายการสุดฮอตโฮเร่เกมพีระมิดปริศนาแหมก็แต่งเต็มเกินหน้าเกินตาพิธีกรคู่หูอย่างหนุ่มวิลลี่แบบเนี้ย ก็เลยถูกกัด เอ้ยแซวแบบหยิกแกมหยอกไม่ได้อะค่ะ
ต่อจากนี้ไปจะเป็นการปลุกเสกกุมารทองเพื่อความสิริมงคลของบ้านเมือง มาเลย ออกมา
โอ๊ย
มีชื่อว่าอะไรเนี่ย ขอโทษนะครับ นี่คนหรือนาฬิกาทรายเนี่ย ทำไมเป็นป้องๆอย่างเงี้ย
แหม
เอ อ
ไม่ ทำกราฟิกไม่เสร็จหน่อยมาเล่นกูเลยใช่ไหม
ลงทุนจัดเต็มเพื่อแฟนๆขนาดเนี้ย เปิดหน้าจอรอเลย ทุกวันศุกร์สองทุ่มครึ่ง ทางโมเดิร์นไนน์ทีวี ไม่ดูไม่ได้แล้วนะตัวเอง